ที่ สองพันสองร้อยสามสิบ หยางเฉินหันมองตู้จงแล้วพูดไปว่า ช่วยเตรียมรถออฟโรดแรงๆให้ผมสักคันหนึ่งหน่อยนะครับ อย่างเช่น Ford Ranger Raptor เจ้าของฉายา ดุดันไม่เกรงใจใคร ก็ได้ ผมจะไปหุบเขาโลกัน ตู้จงตกใจทันทีแล้วรีบเกลี้ยกล่อมไปว่า คุณหยางสำนักอูซงกับเสินซิงซงกำลังค้นหาคุณมาอย่างเต็มที่แล้ว ภูเขาพนมมารใหญ่มากถึงคุณจะไปที่หุบเขาโลกันก็ไม่มีประโยชน์สู้รออยู่ที่นี่ดีกว่าถ้าได้ข้อมูลอะไรพวกเราจะมาบอกท่านเอง หยางเฉินขึ้นเสียงไปว่า ผมไม่รอแล้วเตรียมรถ พอเห็นหยางเฉินโมโหตู้จงก็ไม่กล้าเกลี้ยกล่อมอีกจึงรีบออกไปไม่ถึงห้านาทีก็เข้ามาพลางกล่าวว่า แต่ว่า Ford Ranger Raptor ดุดันไม่เกรงใจใคร ไม่มีนะครับ ผมจึงเอารถประจำกองทัพมาแทนนั่นคือยูนิม็อบ ในขณะนี้ยูนิม็อบสีดำคันใหม่คันหนึ่งได้มาจอดอยู่ตรงหน้าคฤหาสน์ที่หยางเฉินพักอยู่แล้ว ข้างรถยังมีคนขับรถที่เป็นผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นเก้าชั้นยอดคนหนึ่ง ยืนอย่างนอบน้อมอยู่ตรงนั้น คุณหยางครับนี่คือหนึ่งท่านในสำนักผู้อาวุโสของสำนักอูซง ชื่อเฉินอูมีเขาไปกับท่านน่าจะพอช่วยจัดการปัญหาที่ไม่จำเป็นได้บ้างนะครับ ผู้นำแห่งสำนักอูซงตู้โบมาส่งถึงรถด้วยตนเองมองหยางเฉินแล้วพูดออกมา หยางเฉินพยักหน้ากล่าวขอบคุณแล้วขึ้นไปบนที่นั่งข้างคนขับ เฉินอูขับรถขับรถพาหยางเฉินมุ่งหน้าไปยังหุบเขาโลกันที่อยู่ทางตะวันออกของภูเขาพนมมาร เมื่อรถขับออกไปแววตาของตู้ป้อมีแต่ความประทับใจ แล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับมิตรภาพจริงๆการที่เขาเข้าร่วมกับสำนักอูซง สำหรับสำนักของเราแล้วถือเป็นความสำเร็จที่ดีที่สุดในรอบหนึ่งร้อยปีแน่นอน ได้ยินที่ตู้โบพูดตู้จงก็รู้สึกตกใจนึกไม่ถึงว่าตู้โบจะประเมินหยางเฉินไว้สูงขนาดนี้ ต้องรู้ก่อนว่าสำนักอูซงก่อตั้งมาไม่ใช่แค่ร้อยปีเท่านั้น แต่ร้อยปีที่ผ่านมานี้ผู้แข็งแกร่งจากสำนักอูซงที่บรรลุถึงแดนนภาก็มีไม่น้อย ตู้ป้อไม่เคยพูดมาก่อนว่าผู้แข็งแกร่งที่บรรลุถึงแดนนภาเหล่านั้นโดดเด่นแค่ไหน ตอนนี้กลับเอาคำยกย่องที่สูงส่งแบบนั้น ยกให้หยางเฉินซะงั้น แต่ว่าไม่นานตู้จงก็เข้าใจก่อนหน้านี้ผู้แข็งแกร่งของสำนักบูที่บรรลุถึงแดนนภา มีคนไหนบ้างที่ไม่ใช่ตาแก่อายุเจ็ดแปดสิบที่ฝึกมานานบ้าง แต่หยางเฉินอายุเพิ่งยี่สิบแปดฝีมือก็เทียบเท่าแดนเหนือมนุษย์ขั้นเก้าชั้นสุดยอดแล้ว การจะบรรลุถึงแดนนภาก็อยู่ที่เวลาเท่านั้น และเขาก็มั่นใจว่าวันมะรืนหลังจากที่หยางเฉินได้เข้าสู่หอบรรพบุรุษแล้ว ต้องได้รับการสืบทอดจากเทพนักบูแน่นอน หลังจากที่หยางเฉินได้รับการสืบทอดจากเทพนักบูแล้วฝีมือของเขาต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกแน่ ถึงตอนนั้นหยางเฉินก็จะเข้าใกล้แดนนภาไปอีกขั้น พอนึกถึงหยางเฉินที่มีโอกาสบรรลุถึงแดนนภาก่อนอายุสามสิบตู้จงก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันที ตู้จงทนไม่ไหวจนต้องถามไปว่าพี่คิดว่าคุณหยางจะสามารถบรรลุถึงแดนนภาก่อนอายุสามสิบได้ไหม ตู้โบยิ้มยิ้มจากนั้นก็พยักหน้าได้อยู่แล้ว เพียงสามคำแต่กลับบ่งบอกถึงความมั่นใจที่เขามีต่อการบรรลุถึงแดนนภาของหยางเฉิน แม้แต่ตู้จงยังรู้สึกผิดที่ทำแบบนั้นไม่ได้เลย ตู้โบหันมองไปที่ตู้หมิงหยวนแล้วสั่งไปว่าถ่ายทอดคำสั่งของฉันออกไปให้หน่วยลับของเราสำนักอูทรงใช้อำนาจและพลังทั้งหมดที่มีตามหาหมาชาวให้เจอ เมื่อได้ยินที่ตู้โบพูดตู้หมิงหยวนก็ถึงกับตะลึงแล้วพูดด้วยความตกใจว่าไอ้หยา ท่านพ่อครับหน่วยลับเป็นกำลังสำรองที่เราปกปิดไว้ลึกที่สุดเลยนะครับเพื่อตามหาคนหนึ่งคนจำเป็นถึงขั้นต้องสั่งให้หน่วยกำลังรบสำรองออกมาเลยเหรอครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ตู้จังได้ยินเรื่องของหน่วยลับฟังจากที่ตู้หมิงหยวนพูดแล้วเขาเองก็แอบตกใจอยู่เหมือนกัน เขานึกไม่ถึงจริงๆว่าเพื่อตามหาหมาชาวตู้โบจะยอมใช้งานหน่วยลับที่เก็บเป็นความลับนี่ ในภูเขาพนมมันไม่ว่ากองกำลังระดับสูงไหนๆก็ต้องมีพลังที่เก็บเป็นความลับเพราะต่างฝ่ายต่างไม่รู้ว่าพลังลับเหล่านี้แข็งแกร่งแค่ไหนทำให้ทั้งห้ากองกำลังไม่ปะทะกันง่ายๆตอนนี้ตู้โบคิดจะเปิดเผยพลังลับนี่แค่คิดก็รู้แล้วว่าลงทุนแค่ไหน บทที่ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด แต่ตู้โบกลับทำหน้าไม่ใส่ใจพูดด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มว่าให้แกไปถ่ายทอดคำสั่งของผู้นำสำนักแกแค่ไม่ทำก็พอยังจะมาพูดมากอีก ครับท่านพ่อตู้หมิงหยวนไม่กล้าถามต่อรีบหันหลังแล้วเดินจากไป พอตู้หมิงหยวนไปแล้วตู้โบถึงอธิบายกับตู้จงว่าหน่วยลับของสำนักเรานั้นแข็งแกร่งมากถ้าให้กองกำลังอื่นรู้ถึงความแข็งแกร่งของหน่วยลับนี้มันจะทำให้สำนักโบเสียหายอย่างหนักจริงๆแต่ว่าเพื่อดึงผู้มีพรสวรรค์ที่เก่งกาจอย่างหยางเฉินมาเป็นพวกฉันจำเป็นต้องทำแบบนี้ ฉันสามารถรับรู้ได้ถึงหยางเฉินจะรับปากว่าเข้าร่วมสำนักอู่ทรงแล้วแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกกับสำนักบูอะไรมากมายตอนนี้มีเพียงช่วยเขาตามหาน้องชายของเขาให้เจอ ถึงสามารถทำให้เขารู้สึกผูกพันกับสำนักอู่ทรงขึ้นมาบ้าง ตู้จงนิ่งเงียบไม่พูดไม่จา ตู้โบยังเป็นตู้โบคนเดิมเพื่อสำนักแล้วยอมเสียได้ทุกอย่าง ถ้าสามารถใช้ชีวิตของเขาทำให้สำนักอู่ทรงยิ่งใหญ่ขึ้นตู้โบก็ไม่มีทางลังเลแน่นอน คนคนนี้เป็นคนบ้างานเพื่อผลประโยชน์ของสำนักอู่ทรงแล้วก็พร้อมเป็นคนบ้าที่ทำเรื่องบ้าคลั่งทุกอย่าง ขอเตือนพี่ด้วยความหวังดีนะคุณหยางเป็นคนที่ให้ความสำคัญต่อมิตรภาพมากเขาเกลียดการโกหกถ้าพี่อยากให้เขาเข้าร่วมสำนักบูจากใจจริงให้ความสำคัญกับสำนักอู่ทรงจากใจจริงพี่ก็ต้องจริงใจกับเขาไม่ใช่การใช้แผน ตู้จงพูดจบก็เดินจากไปทันที ตู้โบจอวินจ้องมองแผ่นหลังของตู้จงที่ค่อยๆจากไปแล้วพูดด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มว่าแกไม่ต้องห่วงเขาต้องรู้สึกผูกพันกับสำนักบูแน่นอน คุณหยางหุบเขาโลกันอยู่ข้างหน้าแล้ว เฉินอู่ซึ่งกำลังขับรถพูดขึ้นทันที หยางเฉินผู้ซึ่งกำลังฝึกฝนด้วยการหลับตาในที่สุดก็ลืมตาขึ้นตอนนี้เขากำลังฝึกฝนอยู่ทางนี้ การเดินทางมาที่นี่ครั้งนี้ทำให้เขาตระหนักได้กว่าในหมู่เพื่อนๆขอบเขตวิถีบูของเขานั้นสูงมากแต่ก็ยังห่างไกลพอถ้าความแข็งแกร่งของเขาแข็งแกร่งพอบางสิ่งจะเกิดขึ้นกับหมาชาวได้อย่างไร เมื่อเขาแข็งแกร่งพอเท่านั้นที่จะสามารถหลีกเลี่ยงปัญหามากมายได้ หยางเฉินกล่าวว่า พาผมไปยังสถานที่สุดท้ายที่ก่อนที่หมาชาวจะหายตัว ได้ครับ หยางเฉินตอบ บทที่ สองพันสองร้อยสามสิบสอง แกะรอย ในเขาพนมมารแบ่งออกเป็นห้าเขตปกครองหลักนอกจากสี่เขตอิทธิพลตะวันออกตะวันตกเหนือใต้แล้วยังมีโดเมนที่อยู่ตรงกลางของเขาพนมมาร และพลังสูงสุดทั้งห้าแห่งของเขาพนมมารเกิดขึ้นเพื่อแบ่งเขตตัวอย่างเช่นสำนักอู่ทรงอยู่ทางตอนเหนือของเขาพนมมารในขณะที่เสินซิงทรงอยู่ทางตอนใต้ ภาคตะวันออกได้รับการปกป้องโดยสำนักมารซึ่งเป็นหนึ่งในห้าผู้มีอำนาจสูงสุดของที่นี่ ทันใดนั้นหยางเฉินก็ถามขึ้นว่าคุณทักทายทางสำนักมารหรือยัง แม้ว่าตัวเองจะไม่ใช่คนพื้นที่นี้แต่เขาก็มีความชัดเจนไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับกฎของที่นี่มันได้รับการปกป้องโดยกลุ่มที่มีอำนาจสูงสุดและกลุ่มบูใดๆในเขตอื่นถ้าต้องการเคลื่อนย้ายกองกำลังครั้งใหญ่ไปเขตอื่นจะต้องแจ้งให้เจ้าของพื้นที่ทราบ เฉินอู่รีบพูดว่าผมได้กล่าวสวัสดีแล้วคุณหยางไม่ต้องห่วงครับ ยี่สิบนาทีต่อมาเฉินอู่หยุดรถและพูดว่าสถานที่สุดท้ายที่คุณมาหายตัวไปคือที่นี่ หลังจากที่หยางเฉินลงจากรถดูเหมือนว่าเขาจะสังเกตเห็นว่าคุณภาพดินในสถานที่นี้ไม่ดีและมีพืชเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชนิดมองไปรอบๆมันเป็นภูเขาหัวโล้นว่างเปล่าทั้งหมดและไม่ใช่สถานที่ที่ดีที่จะซ่อนผู้คนเลย แม้ว่าเนี่ยชิวต้องการลักพาตัวหมาชาวเขาควรเลือกสถานที่ที่สะดวกสำหรับการหลบหนีไม่ใช่เหรอทำไมคุณถึงมาอยู่ในที่ที่ไม่มีประโยชน์แบบนี้ล่ะ หยางเฉินพูดกับตัวเอง เฉินอู่ยืนอยู่ข้างๆหยางเฉินสังเกตสถานการณ์โดยรอบๆอย่างระแวดระวัง ทั้งสองตรวจดูรอบๆก็ไม่พบสิ่งผิดปกติไม่มีการต่อสู้หรือรอยเลือด อาจเป็นได้ว่าช่องว่างด้านความแข็งแกร่งระหว่างทั้งสองนั้นมากเกินไปและไม่มีแม้แต่ร่องรอยของการต่อสู้หลงเหลืออยู่ หยางเฉินพูดด้วยเสียงต่ำบางทีสถานที่นี้อาจเป็นสถานที่ที่หมาชาวเลือกรับการผนึกที่นี่ดูเงียบสงบดีและจะไม่ทิ้งร่องรอยใดๆมันเป็นเพียงเพราะว่าหมาชาวไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเนี่ยชิวจะค้นพบว่าเขาพกยาฝึกฝนจำนวนมากมาด้วยดังนั้นเนี่ยชิวจึงแอบตัดการเชื่อมต่อด้วยแพลตฟอร์มเสินซิงซง จากนั้นด้วยเหตุผลใดยังไม่ทราบสาเหตุ หมาชาวถูกเนี่ยชิวพาตัวไปอย่างง่ายดายและแม้แต่ในเวลานี้หมาชาวก็ยังคงไม่รู้ว่าเขากำลังตกเป็นเป้าหมายของเนี่ยชิวแล้ว เขารู้จักหมาชาวดีถ้าเกิดหมาชาวรู้แผนของอีกฝ่ายต่อให้สู้ไม่ได้ก็เลือกที่จะสู้ตายแต่ที่แห่งนี้ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้แม้แต่น้อยยืนยันได้อย่างเดียวว่าหมาชาวได้ออกไปจากที่นี่กับเนี่ยชิวโดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังตกเป็นเป้าของอีกฝ่าย หยางเฉินวิเคราะห์ต่อว่าเนี่ยชิวรู้ว่าทันทีที่ตัดการติดต่อกับทางแพลตฟอร์มของเสินซิงซงไม่นานก็จะถูกตรวจพบถึงตอนนั้นเสินซิงซงออกตามล่าเขาแน่นอน กล้าล่วงเกินเสินซิงซงในภูเขาพนมมารก็แสดงว่าเขาได้เตรียมการที่จะออกจากที่นี่ไว้แล้วดังนั้นหลังจากที่เขาปล้นยาจากหมาชาวแล้วก็จะหาทางหลบหนีออกจากภูเขาพนมมาร พอคิดถึงตรงนี้เขาก็หันไปถามเฉินอู่ว่าถ้าจะออกจากภูเขาพนมมารจากตรงนี้มีเส้นทางไหนบ้าง เฉินอู่ครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งยื่นมือชี้ไปทางเขาลูกใหญ่ที่อยู่ทางตะวันออก แล้วพูดว่าถ้าอยากออกจากภูเขาพนมมันเร็วๆก็มีแต่ต้องข้ามเขาลูกนั้นไปที่นี่เป็นเขตตะวันออกมีเพียงข้ามเขาลูกนั้นไปจึงจะเป็นเส้นทางที่ดีที่สุด หยางเฉินมองไปทางที่เฉินอู่ชี้แล้วสีหน้าก็เคร่งขรึมขึ้นมา เดิมทีตรงนี้ก็อยู่ในเขตตะวันออกอยู่แล้ว การที่เนี่ยชิวจะออกจากภูเขาพนมมันมีเพียงการออกไปทางทิศตะวันออกจึงจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แต่ว่าอำนาจของเสินซิงซงในภูเขาพนมมันนั้นแข็งแกร่งมาก แหล่งข้อมูลก็มีอยู่ทั่วพื้นที่ การที่เนี่ยชิวคิดจะออกไปนั้นยากมากเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะเสี่ยงใช้เส้นทางนี้ เช่นนั้นก็มีแค่ทางนี้ทางเดียว ใช่ครับ เฉินอู่รีบสตาร์ทรถแล้วรีบมุ่งไปทางเขาลูกใหญ่ที่อยู่ทางตะวันออกทันที ภูเขาลูกนี้สูงมากดูเหมือนไม่ไกลแต่ต้องขับรถถึงสิบนาทีและต้องใช้ความเร็วสูงสุดจึงมาถึงตีนเขา และเดินหน้าต่อไปไม่ได้แล้ว บทที่ สองพันสองร้อยสามสิบสาม เฉินอู่ยืนอยู่ข้างๆหยางเฉินเงยหน้ามองขึ้นไปบนภูเขาแล้วพูดออกมาว่าภูเขาลูกนี้ชันมากถ้าคิดจะข้ามไปเป็นเรื่องที่ยากมากต่อให้ผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นเก้าชั้นยอดคิดจะปีนข้ามไปก็ยากมาก มันเป็นภูเขาที่สูงทำมุมเกือบจะแปดสิบองศา คนทั่วไปถ้าไม่ใช้อุปกรณ์ช่วยก็ไม่มีทางปีนผ่านไปได้เลย ถึงแม้เนี่ยชิวจะเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นเก้าชั้นยอดก็ตาม ถ้าคิดจะพาหมาชาวไปด้วยมันก็เป็นเรื่องที่ยากมาก ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงลางสังหรณ์ที่ไม่ดี การที่เนี่ยชิวอยากออกจากภูเขาพนมมาร พาหมาชาวไปก็มีแต่จะเป็นตัวถ่วง ถ้าเขาเป็นเนี่ยชิวต้องฆ่าหมาชาวทิ้งแน่ แต่ว่าตลอดทางมานี้ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้เลย จะเป็นไปได้ไหมว่าเนี่ยชิวไม่ได้อยากใช้เส้นทางนี้ออกไป คุณหยางครับบนนั้นมีถ้ำ ทันใดนั้นเองเฉินอู่ที่ค้นหาอยู่ไม่ไกลก็ได้ตะโกนมาทางหยางเฉิน หยางเฉินรีบวิ่งไปหา เฉินอู่เงยหน้าขึ้นชี้ไปยังถ้ำที่อยู่สูงไปประมาณสิบกว่าเมตร แล้วพูดออกมาว่า คุณหยางครับบนนั้นมีถ้ำผมสังเกตว่าแถวนี้มีแค่ถ้ำนี้ถ้ำเดียว มีความเป็นไปได้ที่จะเอาคนไปซ่อนในนั้น พูดถึงตรงนี้เขาทำหน้าเหมือนอยากพูดอะไรแล้วหยุด มองจากตรงนี้สามารถเห็นได้อย่างชัดเจน ว่ายังไม่มีศพของหมาชาว ถ้าเนี่ยชิวออกจากภูเขาพนมมารไปแล้ว ก่อนที่จะออกไปเขาต้องฆ่าหมาชาวไปแล้ว และถ้ำที่อยู่ตรงกลางเขานั้นเหมาะที่จะเอาศพไปซ่อนมาก หยางเฉินก็กังวลถึงจุดนี้พอเห็นถ้ำนั้นก็ดีดขาอย่างไม่ลังเลร่างกายก็ได้พุ่งขึ้นไปใช้ทั้งมือทั้งเท้าเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วในเวลาไม่กี่อึดใจหยางเฉินก็มาถึงหน้าปากถ้ำแล้ว เฉินอู่ก็ตามมาติดๆพอหยางเฉินมาถึงหน้าถ้ำก็สัมผัสถึงกลิ่นอายที่แสนคุ้นเคย ซึ่งมันก็คือกลิ่นอายของหมาชาวนั่นเอง ภายในถ้ำสภาพเละเทะเห็นได้ชัดว่าเพิ่งเกิดการต่อสู้เกิดขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นหยางเฉินยังเห็นรอยเลือดอีกหลายจุด สีหน้าของเขามืดมนขึ้นมาทันทีถึงเขาจะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ที่มั่นใจคือร่องรอยของการต่อสู้ต้องเป็นหมาชาวแน่ๆรวมไปถึงเลือดนั่นก็เป็นของหมาชาวด้วย เนี่ยชิว หยางเฉินกัดฟันแล้วเรียกชื่อนี้ออกมา คนอื่นอาจไม่เข้าใจสถานการณ์ของหมาชาว แต่คนที่เป็นพี่น้องของหมาชาวอย่างเขา ย่อมรู้ดีว่าการต่อสู้ระดับนี้หมาชาวต้องปลดผนึกของลูกแก้วดูดเลือดออกแล้ว เดิมทีผนึกลูกแก้วดูดเลือดในตัวหมาชาวก็ใกล้จะแตกอยู่แล้ว การมาภูเขาพนมมารในครั้งนี้ก็เพื่อมาหาผู้แข็งแกร่งช่วยผนึกลูกแก้วดูดเลือดนี่แหละ แต่ด้วยเพราะสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจ หมาชาวกลับทำลายผนึกผลที่ตามมาเลวร้ายแค่ไหนหยางเฉินรู้ดี ในขณะที่หยางเฉินกำลังเป็นห่วงหมาชาวอยู่นั้น ทางทิศตะวันออกของภูเขาพนมมารสำนักมาร ในชั้นสองของตึกเล็กๆทรงสไตล์โบราณหลังหนึ่งหมาชาวกำลังนอนอย่างสงบอยู่บนเตียงหิน เตียงหินค่อนข้างเย็นทำให้อุณหภูมิในห้องลดต่ำไปหลายองศา ลี่เฉินปรมาจารย์ของของสำนักมารยืนอยู่ข้างๆโบกมือของเขาในความว่างเปล่าและพลังการผนึกที่น่าสะพรึงกลัวก็ตกลงสู่หัวใจของหมาชาวอย่างต่อเนื่อง เนี่ยชิวยืนอยู่ข้างๆมองไปที่ฉากข้างหน้าเขาด้วยความตกใจ แดนวิถีบูของเขาได้ก้าวถึงระดับสูงสุดรองจากแดนนภา เดิมทีก็ถนัดใช้การผนึกอยู่แล้ว แต่หลังจากที่เห็นวิธีการใช้ของลี่เฉินเขาเพิ่งได้รู้ว่าวิธีการใช้พลังผนึกของเขานั้นด้อยขนาดไหน ทุกครั้งที่ลี่เฉินประสานอินต่างก็ทำเสร็จในชั่วพริบตาส่วนทุกครั้งที่เนี่ยชิวประสานอิน อย่างน้อยก็ต้องสามลมหายใจ แต่ในเวลาสามลมหายใจลี่เฉินสามารถประสานได้อย่างน้อยยี่สิบครั้งแล้ว ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนลี่เฉินถึงหยุดใช้วิชาผนึกกับหมาชาว และบนหน้าผากของเขาก็มีเหงื่อเม็ดเล็กๆมากมายไหลออกมาเต็มสีหน้าก็ดูซีดเซียวอย่างผิดธรรมชาติ ท่านไม่เป็นอะไรนะครับ เนี่ยชิวรีบก้าวมาข้างหน้าพร้อมกับสีหน้าที่เป็นกังวล ลี่เฉินส่ายหน้าเบาๆหันมองหมาชาวที่นอนอยู่บนเตียงหิน แล้วพูดด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมว่า ลูกแก้วดูดเลือดในตัวเขาแข็งแกร่งเกินไป ถ้าไม่ใช่เพราะผมบรรลุถึงแดนนภาแล้ว คงไม่มีทางสะกดมันได้แน่ ถึงแม้จะเป็นผมปิดผนึกก็เหอะก็ทำได้แค่สะกดพลังของลูกแก้วดูดเลือดไว้ชั่วคราว แต่ถ้าคิดจะให้เขากำจัดปัญหาของลูกแก้วดูดเลือดออกอย่างถาวรนั้น ก็มีแต่ให้เขาฝึกวิชามารเท่านั้น รอเขาตื่นขึ้นมาก่อนผมตั้งใจจะถ่ายทอดตำราหัวใจมารให้กับเขา พอได้ฟังที่ลี่เฉินพูดเนี่ยชิวก็ทำหน้าตกใจ